การนอนไม่พอ ภัยเงียบที่กัดกินความสุขของคุณ ในยุคปัจจุบันที่ทุกสิ่งหมุนไปอย่างรวดเร็ว ตารางชีวิตที่อัดแน่น และการเชื่อมต่อกับโลกออนไลน์ตลอดเวลา ทำให้การนอนหลับกลายเป็นสิ่งที่เรามักจะมองข้ามหรือละเลย หลายคนอาจภูมิใจที่สามารถใช้ชีวิตด้วยการนอนเพียงไม่กี่ชั่วโมง โดยเชื่อว่าสามารถเอาชนะความต้องการของร่างกายได้ แต่แท้จริงแล้ว การนอนหลับไม่ใช่เพียงแค่การพักผ่อน แต่เป็นกระบวนการสำคัญที่ร่างกายและจิตใจจำเป็นต้องใช้ในการฟื้นฟู ซ่อมแซม และเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ การนอนไม่พออย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการนอนน้อยเกินไป นอนไม่มีคุณภาพ หรือนอนผิดเวลา ไม่ใช่แค่ทำให้เรารู้สึกง่วงและอ่านเพลียในวันรุ่งขึ้น แต่มันคือ ภัยเงียบที่ค่อยๆ กัดกินสุขภาพกาย สุขภาพจิต และที่สำคัญที่สุดคือ ความสุขในชีวิตของเราอย่างช้าๆ จนบางครั้งเราอาจไม่ทันรู้ตัวว่า สาเหตุของความหงุดหงิด ความเครียด หรือความรู้สึกไม่พอใจที่เกิดขึ้นนั้น มีรากฐานมาจากการนอนหลับที่ไม่เพียงพอ ความสำคัญของการนอนหลับมากกว่าแค่การพักผ่อน ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงผลกระทบของการนอนไม่พอ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมการนอนหลับจึงสำคัญต่อความสุขของเรา การฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ ขณะที่เรานอนหลับ ร่างกายจะทำการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ สร้างฮอร์โมนสำคัญ และจัดการกับของเสียในสมอง จิตใจก็ได้พักผ่อน จัดเรียงข้อมูล และประมวลผลความทรงจำ การปรับสมดุลทางอารมณ์ การนอนหลับที่เพียงพอช่วยควบคุมสารสื่อประสาทในสมองที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ เช่น เซโรโทนิน และโดพามีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อความรู้สึกสุขสงบและมั่นคงทางอารมณ์ เสริมสร้างการทำงานของสมอง การนอนหลับมีบทบาทสำคัญต่อการทำงานของสมอง ทั้งในด้านความจำ สมาธิ การตัดสินใจ และความคิดสร้างสรรค์ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน การนอนหลับที่เพียงพอ ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับการติดเชื้อ และโรคร้ายต่างๆ ได้ดีขึ้น ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ต้องการนอนหลับประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน เพื่อให้ร่างกายและจิตใจทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การนอนไม่พอ กัดกินความสุขในทุกมิติ เมื่อเรานอนไม่พอ ร่างกายและจิตใจจะเริ่มส่งสัญญาณเตือน และผลกระทบเหล่านั้นจะค่อยๆสะสม จนบั่นทอนความสุขของเราอย่างร้ายแรง หนึ่ง สุขภาพจิตและอารมณ์แปรปรวน อารมณ์หงุดหงิดและฉุนเฉียวง่าย การนอนไม่พอทำให้สมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์และเหตุผลทำงานได้ไม่เต็มที่ ทำให้เราหงุดหงิดง่าย อดทนน้อยลง และมีแนวโน้มที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล ความวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้า การอดนอนรบกวนสมดุลของสารสื่อประสาทในสมองที่ควบคุมอารมณ์ ทำให้เรามีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดภาวะวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า ผู้ที่นอนเล็กน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อคืน มีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าผู้ที่นอนหลับเพียงพออย่างมีนัยยะสำคัญ ความเครียดสะสม เมื่อร่างกายไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ระดับฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลจะเพิ่มสูงขึ้น ทำให้เราตกอยู่ในภาวะเครียดเรื้อรัง ซึ่งส่งผลเสียทั้งสุขภาพกายและใจ ความรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง การอดนอนสามารถบิดเบือนการรับรู้ของเรา ทำให้มองโลกในแง่ลบ มองเห็นปัญหาใหญ่กว่าความเป็นจริง และรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจในการใช้ชีวิต สอง ประสิทธิภาพการทำงานและคุณภาพชีวิตลดลง สมาธิลดลงและความคิดสร้างสรรค์ถดถอย สมองที่อ่อนล้าไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งใดได้นาน ทำให้สมาธิสั้นลง ตัดสินใจผิดพลาดง่าย และความคิดสร้างสรรค์ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพการทำงานหรือการเรียน ความจำแย่ลง การนอนหลับมีบทบาทสำคัญในการรวมความทรงจำ เมื่อนอนไม่พอ สมองไม่สามารถจัดเก็บข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ลืมง่าย และมีปัญหาในการเรียนรู้สิ่งใหม่ การตัดสินใจแย่ลง เมื่อสมองล้า เรามักจะตัดสินใจโดยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล หรือตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น ซึ่งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ในชีวิตส่วนตัวและการทำงาน ขาดแรงจูงใจและพลังงาน การนอนไม่พอทำให้ร่างกายรู้สึกอ่อนเพลียและไม่มีเรี่ยวแรง ทำให้ขาดแรงจูงใจที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ที่เคยชื่นชอบ หรือแม้แต่การทำกิจวัตรประจำวัน
สาม ความสัมพันธ์กับผู้อื่นแย่ลง ความหงุดหงิดส่งผลกระทบต่อการสื่อสาร เมื่ออารมณ์ไม่คงที่ เราจะหงุดหงิดและตอบโต้ผู้อื่นได้ง่าย ทำให้การสื่อสารผิดพลาด เกิดความขัดแย้ง และบั่นทอนความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก ลดความเห็นอกเห็นใจ การนอนไม่พอสามารถลดความสามารถในการเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น Empathy ทำให้เราแสดงออกถึงความเมตตาได้น้อยลง และอาจทำให้ความสัมพันธ์ห่างเหิน ลดความอดทน เมื่อความอดทนลดลง เราจะรู้สึกเบื่อหน่าย หรือรำคาญผู้อื่นได้ง่าย ทำให้เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ และอาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง สี่ สุขภาพกายเสื่อมโทรม ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ การนอนไม่พอทำให้ร่างกายผลิตเซลล์ภูมิคุ้มกันได้น้อยลง ทำให้เจ็บป่วยง่ายขึ้น ติดเชื้อบ่อยขึ้น และใช้เวลานานขึ้นในการฟื้นตัว ความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง การนอนไม่พอเรื้อรัง เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วน และโรคหลอดเลือดสมอง ฮอร์โมนผิดปกติ การอดนอนส่งผลกระทบต่อการผลิตฮอร์โมนหลายชนิด เช่น ฮอร์โมนที่ควบคุมความหิว เลปติน และเกรลิน ทำให้เกิดความอยากอาหารเพิ่มขึ้น และนำไปสู่น้ำหนักที่เพิ่มขึ้น อาการปวดเรื้อรัง การนอนไม่พอสามารถเพิ่มความไวต่อความเจ็บปวด ทำให้รู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกาย หรือทำให้อาการปวดเรื้อรังแย่ลง ห้า ความสามารถในการรับรู้ความสุขลดลง ไม่สามารถชื่นชมสิ่งดีๆได้ เมื่อร่างกายและจิตใจอ่อนล้า เราอาจมองข้ามสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นรอบตัว ไม่สามารถชื่นชมความงามของสิ่งรอบข้าง หรือไม่สามารถสัมผัสกับความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันได้ มองโลกในแง่ลบ การอดนอนทำให้สมองมีแนวโน้มที่จะประมวลผลข้อมูลในแง่ลบมากกว่าแง่บวก ทำให้เรามองเห็นแต่ปัญหาและอุปสรรค มากกว่าโอกาสและความสุข จะทำอย่างไรเมื่อการนอนไม่พอเป็นภัยคุกคามความสุข การตระหนักถึงผลกระทบที่ร้ายแรงนี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญ แต่การปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับต้องอาศัยความมุ่งมั่นและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หนึ่ง สร้างกิจวัตรการนอนหลับที่สม่ำเสมอ เข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกวัน แม้ในวันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อปรับนาฬิกาชีวภาพของร่างกายให้เป็นปกติ สอง สร้างสภาพแวดล้อมในการนอนที่ดี ห้องนอนควรเงียบ มืดสนิท และมีอุณหภูมิที่เหมาะสม กำจัดสิ่งรบกวนต่างๆ เช่นแสงจากหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สาม หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นก่อนนอน งดคาเฟอีนและแอลกอฮอล์อย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนนอน และหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน เนื่องจากแสงสีฟ้าจากหน้าจอ จะรบกวนการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน สี่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเป็นประจำ ช่วยให้หลับง่ายและหลับลึกขึ้น แต่ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หนักหน่วงใกล้เวลานอน ห้า จัดการความเครียด ความเครียดเป็นศัตรูของการนอนหลับ ลองหาวิธีจัดการความเครียด เช่น การทำสมาธิ โยคะ การหายใจลึกๆ หรือการเขียนบันทึก หก หลีกเลี่ยงการนอนกลางวันนานเกินไป หากจำเป็นต้องนอนกลางวัน ควรงีบสั้นๆ ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เพื่อไม่ให้รบกวนการนอนหลับในเวลากลางคืน เจ็ด รับประทานอาหารที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงอาหารมื้อหนัก หรือเผ็ดจัด ก่อนนอน และเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แปด ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากคุณมีปัญหาการนอนหลับเรื้อรัง หรือสงสัยว่าอาจมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ เพื่อหาสาเหตุและรับการรักษาที่เหมาะสม บทสรุป การนอนหลับคือการลงทุนเพื่อความสุข การนอนไม่พอไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยที่ควรละเลย แต่มันคือภัยเงียบที่ค่อยๆ กัดกินความสุขในชีวิตของเราในทุกมิติ การให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่เพียงพอและมีคุณภาพ คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเพื่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต และความสุขที่ยั่งยืนของคุณ จงเปลี่ยนมุมมองจากการมองว่าการนอนหลับคือการเสียเวลา มาเป็นการมองว่ามันคือโอกาสที่ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นฟู เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ และเปี่ยมด้วยความสุขในวันใหม่ เมื่อคุณนอนหลับอย่างเพียงพอ คุณจะตื่นขึ้นมาด้วยพลังงาน ความแจ่มใสทางอารมณ์ สมาธิที่เฉียบคม และความสามารถในการชื่นชมความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน คุณพร้อมที่จะให้ความสำคัญกับการนอนหลับ เพื่อปลดล็อกความสุขที่แท้จริงในชีวิตของคุณแล้วหรือยัง